สวัสดีครับ วันนี้มาแกะมะขามครับ เก็บมะขาม แกะซอยคุณเนื่องครับ แม่คุณเนื่อง
เก็บ สู้กันไป นี่แหละ
สิเฮ็ดโตใดจ้ะ
ให้เพิ่นแล้วมาซอย
โอ้ย ก็ปันกันเฮ็ดโลด บักเติ้นมันว่าสิเอาสวนมันต่างหาก
เออ ก็ให้มันโลด ให้มันโลด
ผู้ทางบักคิดน่ะสิให้มัน
เออ ให้มันโลด
คือเอาสวนใหญ่นี่กับสวนนี่ก็โอ๊ย
เพราะว่าเอาให้ละตีสวนนั้น
มะขาม ก็คือมะขามสุกนี่เราเอาไปทำมะขามเปียก
ให้หมอ
เออ
นี่แม่
กิโลเท่าไหร่คุณเนื่อง
ให้หมอเฮ็ดทั้ง
กิโล 40
กิโล 40 บาทครับ
อยู่บ้านนอกเขาน่ะ
นี่ครับ
บ่แม่ ให้มันเฮ็ดสวน
แกะ ใต้กับ แกะด้วยครับ แกะด้วย กิโลละ 40 บาท
สวนใต้พาน เออ ให้มัน
แกะเปลือก
โลละ 40
แกะก้าน
บ้านนอก
แกะเมล็ดครับ
เก็บไป
40 บาทกิโลนึง แต่ไม่รู้ว่าเขาจะไปแบ่งขายอยู่ที่ตลาด ก็คือเป็นแท่ง
อยู่กรุงเทพ
แท่งละ 20 บาท
เขารับส่งอย่าง
ก็ได้หลายแท่งอยู่ครับ กิโลหนึ่ง แต่ตรงนี้ก็คือเราทำส่งกิโลละ 40 บาทครับ มีคนมารับซื้อ
มีแหละ
ขอ 50 ได้ไหมครับ
ขอ 50 ได้ไหมครับ ลำบากมาก แกะเนี่ย นี่ครับ ตอนนี้มาเก็บมะขาม
เก็บมะขาม
แล้ว
ไปแกะเอาเงินได้คือกัน
แม่คุณเนื่อง
คุณเนื่องออกโซเชียลอีกแล้ว
เมื่อกี้เจ้าขึ้นไปบ่นี่ เจ้าขึ้นไปสั่นคนเดียวอะ
ขึ้นไปก็ดึงลงดึงลงแล้วคนเดียว
ครับ หญิงแก่วัย 70 กว่า ขึ้นต้นมะขาม เออ
ตายแล้ว
ได้เงินหลายอยู่ดอกเขาว่า เขาก็โอ้โหเลย
เออ
เขาตายแล้วเนี่ยแบบ
ครับ เก็บมะขาม
ตายแล้วแหละ
ได้หลายวะเนี่ย
หลาย มะขามหลาย
แม่ขึ้นนะ
หลายที่เป็นสองสอบพู้นแหละ
บ่
นี่เก็บบ่ทันเบิด ถ่ายเอาโลด คนเฒ่าคนแก่เป็น ถ่ายโลดแน่มัน
เขาก็ให้หัวเขาแหละ
ให้ได้ เขาก็แห้งสูง
โอ้ ไปใจดูมึงไงนี่เด้ เป็นลูกไฟ
เอ้ย ไปใจดูกะ
ยายเพิ่นหาเงินเก่ง ยายเพิ่นนะ
กะอันนั้นมา
เออ
กะส่งเงินมา
เพิ่นมักหาเงิน ยายนะ
ยายก็สิเอาไปทำบุญดอก
เออ
จ้ะ บ่เอาไปใส่ดอก ทำบุญแน่ กินแน่
ครับ เก็บได้ระยะหนึ่งก็ มะขาม
ไปโลด ลางเทื่อเพิ่น โอ้โห
อย่าไป
ครับ
เอาเรื่อง
ก็เก็บ
ได้ไหม
นี่
บ่ได้แม่นเรื่องผิดกฎหมายจักหน่อย
สาเก็บได้เยอะไหม
เก็บได้เยอะแล้ว
โอ้
ของคนขึ้นเลยเนาะ หลายเลย
ใช่
ส่ำกันกับตัวแหละ เฮากับตัวส่ำกัน
เออ
เออ สำบายดี
ก็พอดี
แม่น
สามคนสอบหนึ่ง
สอบหนึ่งพอดี
สอบหนึ่งครับ กิโลละ 40 บาท
75 ปีขึ้นมะขามได้สอบ
ครับ ขึ้นไปแล้ว อีสา อีสา
เด้อ เด้อ มันจะดีดลงไป
ไปเบิ่งคุณเมือง เออ สิสอบแล้ว
ระวังเด้อนาย ระวังตัวเด้อ
ก็จะสอบแล้ว
ออกมาเด้อ เออ ไปให้ยายลงแล้วก็ถ่ายเด้อ
นี่ครับที่ตัดมา
โอ้ เมื่อยอะแล่เลย วันนี้ จะที่อะแล่
ซ้ำนี่นะเมื่อยอะแล่เลย
เก็บมะขามขาย
โอ้ย เพื่อมันสิได้เนาะ มันเมื่อย ความทรมานของคน
โอ้ กลม อันในเถียงนะหำ
ครับ เดี๋ยวจะขึ้นให้ดอก
มันฝักใหญ่แกะง่ายๆ พอรู้ไว้
เนื้อมันแน่น นี่ถ้าพาผู้ใดมา
ให้ต้นมะขาม
เดี๋ยวพาลงให้นี่ พอแล้ว
เออ ถ่ายออกดูรอบ
ๆ รอบๆ เลย
เออ
ยอดเลยบ่
เออ
เดี๋ยวเด้อ เอารอบ รอบทูทิศเลยนะ อุ้ย เนาะ ปานท่านเสียงอีกแล้ว เสียงทิดแมง อ้าย หมวกกระตกโพดจวกละ โอ้ย มันก็แม่นแล้วแต่ เสียงทิดแมง อันเดบาเบ อันเดเบเบ อันเดเบเบ
700
อันเดเบเบ เดี๋ยว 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 เดี๋ยว
ผู้ละ 900 ผู้ละพัน
อยากเป็นลูกเขยของแม่เจ้า เป็นลูกเขย
มาขายพอดี
ของพ่อเจ้า ค่าดองเท่าใดก็บ่ได้ถาม สิเอาใจน้องนางได้เลย 200,000 เว้าบ่ได้ เพราะว่าผมไม่เคยเว้า
ขึ้นเวที ขึ้นไม่ได้
ครับ ครับ เดี๋ยวสิเว้าให้เด้อ เออ เฮ็ดให้มันคือ จะเว้าได้นะ โดย เด้อพี่น้อง วันนี้ขึ้นต้นมะขามครับ วิวทิวทัศน์ในบ้านผมเด้อ มาเบิ่งกันเด้อครับเด้อ ว่ามันจะเป็นอะไรก็ได้ที่อยู่ในส่วนการภูมิภาคในการเกษตรของผมนะครับ แล้วเจ้าอยากมาเที่ยวบ้านผมก็มาได้ครับ ว่าเพื่อน้องเที่ยวบ้านพี่ก็ได้ครับ นี่มุกดาหารครับผม โอเคครับผม <laughs> เอาส่ำนี้ เอา จักสิเว้าแนวใดเนาะ เอาเว้าบ่ได้แนวนี้เนาะ เอาก็เว้าได้ส่ำนี้เนาะ เอ้า ก็คนใต้ก็อยู่บ้านเฮาหลายเนาะ เดี๋ยวเขาก็ฮู้จัก เอ้า <laughs> อันนี้ก็ได้หมู่ อันนี้แหละจุดขายของชีวิตเฮา ทำเพื่อน้อง ทำอะไรไม่ได้แล้วอะ เอาแบบนี้แหละ อันนี้เบเบ้ เออ ครับผมครับ ขอโทษขออภัยครับ ผมลงต้นมะขามไม่ได้แล้ว มารับผมทีครับพี่ เอา รับทีครับพี่ ไม่ได้แล้วครับ มันอีหลุดแล้วครับพี่ อ้าย โอเคครับผม
เออ ขอบคุณพี่สาวมาก
อายา
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ครับผม ไม่เพื่อ
เรียบร้อย ได้สอบหนึ่งเนาะ สอบสอง
เอาลงเลย
นี่สอบหนึ่ง
เบิดเลยบ่
โอ้ย เบิดเลยแม่ อันได้ขนาดนั้น
โอ้ย ฮอดอยู่สอบนี่นะ คำสอบน้อย
เออ สอบหนึ่งพอ นี่
แล้วดิ
ย่าก็เฮ็ดของให้จ้าเด็กคน
โอ้ยก็ใกล้ๆ
นะครับ
ของ โอ้ เออ
เอามะขามไปแกะอยู่เถียงครับผม
โอ้ย บ่ไปเฮ็ดดอก เฮ็ดอยู่นี่ละมันจังนี้
อันนี้นี่มัน <coughs> แกะไปเป็นจังซี่เลยบ่
แกะไปจังซี่แล้วเฮา
เอาแล้วเม็ด
เอาเม็ดออก
อ๋อ เอาเม็ดออก เอาเมล็ด เอาก้านออก แม่นบ่
เอาเมล็ดเอาก้านออก
เหลือแต่บักขามเปียกอย่างเดียวเลย
เหลือแต่มะขามเปียก เขาไปแปรรูปอันน้อยเดียว 30 บาทที่ยังเขาว่า
เออ
ถุง
โอ้ ครับ
อยู่กรุงเทพฯ เขาไปแพ็คนะนะไปแพ็คใส่ถุงน้อยๆ
เนาะ
นะ เห็นบ่
แม่น
นี่ อันนี้แฮง อันนี้มันสะอาดนี่ จิ้มออก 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 เอาออก เอาออก
อ๋อ
สองสามผักก็ไปแพ็คใส่ถุง
แม่น
เป็นเงินตั้งหลาย
20 บาท 10 บาทเนาะ
30 พุ้นอีดาว่า ซื้อกินในกรุงเทพฯ
ที่เจ้าส่งนี่มัน 40 บาท
40 บาท
ราคาส่งครับ จากคุณเนื่อง
ราคาส่ง 40 เฮ็ดไปซั่นละ บ้านนอกบ้านนาเนาะ
แม่น
สิว่าแนวใด คือเดียวกับมันแหละ เห็นบ่
อ๋อ
เริ่มใหม่ๆ นะ 2 บาท 8 2 บาท 7 ลดมา ลดมา เหลือ 2 บาทเท่าไหร่เดียว 2 บาท 10 กว่า
2 บาท 15 ตอนนี้
ก็แนวนั้นแหละ สิให้เฮ็ดแนวใด เขาก็เอานำเฮา เขานั่งอยู่บ่ได้เฮ็ดหยัง เขายังมาแบ่งเอานำเฮา สำบาย อย่ามันแหละ อันนี้มีผู้รับซื้อ บ่มีผู้รับซื้อ เฮาเฮ็ดไปสิไปขายไส
แม่น
อันนี้คือกันแหละ มันมีกวนให้ต้นเฮาจักต้นในนานี่ เกือบ 20 ผู้ใด
เนาะ
สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 พู้น โอ้ย มันแม่นน้อยต้นเด้อ มะขาม 14 15 16 17 พู้น สิฮอด 20 ละ บ่ได้นับซุมมันเกิดใหม่นะฮะ
โอ้
ท่านเป็นหมาก 20 อยู่แล้ว กกขาม
เนาะ
แต่ออกหมาก อันนี้มันออกใหม่
ต้นมะม่วง ต้นมะม่วงก็หลายแล้วมัน
มะม่วงนะ ก็แม่นไฟบ่ไหม้นะ ในนี่นะมะม่วงต้นนะสอง เด้มันยังเหลืออันหนึ่ง ก็ข้อว่าย่านไฟไหม้อะไรจังมาเสีย ยังสิมาเสียออกเป็นแปนเบิดอยู่แหละ
โอ้
ย่านไฟไหม้ กกพร้าวตะกี้สั้นมันได้กินหมากแล้ว จักมันเป็นแนวใดล่ะ
ไฟไหม้แล้ว
นี่กกลำไยนี่กะ แล้วมันเป็นหยังอยู่สู่ตาย เบิดต้นสั้นมันสิได้เป็นแล้วนี่ กกลำไยหาเหลือแต่ตอมันโป่งขึ้น จักมันเป็นหยังอยู่บ่อยู่ตายทั้งต้น ยายได้ยินแต่ไทบ้านดอนเว้า
เป็นหยัง
ยาฆ่ากกไม้ก็มี เขาว่า คำเขาสิฆ่ากกไม้นี่ ไม้จิกไม้หังต้นใหญ่ๆ โค่นบ่ได้นี่ เขาสิไปพัน พันแล้วเขาสิเทยาใส่
บ่
พันแล้วเทใส่ เทใส่ฮาก เทใส่บ่อนพันนั่นแหละ ส่วนมากมันสิบ่อยากตาย คำเทใส่ฮากเขาเอา พัน พันแล้วเทใส่ จักหน่อยก็ใบเหลืองใบหล่นตาย กกไม้ใหญ่ๆ นะ
โอ้
มันมีอยู่ได้ยาฆ่าต้นไม้นะ ยายได้ยิน อันนั้นหมากม่วงมันได้อะนะ บ่ได้แม่นม่วงธรรมดาได้ มันบ่ได้ส้มนะ มันเป็นใหม่นี่ มันสิเบ่งใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น มันสิหล่นเบิด
ต้นนี้นะ
กินบ่ทันนะ ไฟลวบแดงๆ นะ
อ๋อ
ยังไปจูดไฟลวบแดงๆ นะ ยายเราเสียออก บ่อยากให้มันลวบนั่นแหละ เข้าไปบุกวางหัน โอ้ย มันสิมาบุกอยู่นี่แหละ ให้มันเป็นเออเติดไปฮอดพุ้น เบิดมะขามซะก่อนสิมาบุกหญ้าตามนั้น
อ๋อ
ให้ซุมโตคอยเฮ็ดไปนี่แหละ เอา สิเอามะขามซะก่อน แนวนี้ก็ถิ่มไว้ให้มันสุกอีกก็ได้อีก คือเอาเมือบ้านนะ ถิ่มใส่ล้อไว้ สองสามคืนไปแกะเอาได้เบิด เหิมๆ อันนี้ก็มันสุกอีกอยู่ได้
นะ
เออ ไม่ได้ถิ่มเลย เอามะขามซะก่อน มันสิเอาบ่ทันนะ มันสุกนำเอานำ สุกนำเอานำ บัดฝนตกแล้วเขาบ่ซื้อได้บาด
เออ
ซื้อไปก็บ่อยากซื้อแล้ว มันถึงน้ำฝนมันเจ็บท้องเนาะ
เออ
แล้วก็บ่เอาแล้ว เอาได้ ถึงน้ำฝนแล้วไผสิไปกิน
ราคามันจะถูก บ่
เออ ห้อยบ่อยากซื้อพู้นแหล้ว พ่อค้าส่วนมากๆ ซื้อแต่ก็เก็บเมือแล้วก็ตาก แล้วก็มันฝนลงเทื่อหนึ่งสองเทื่อ เฮาก็เก็บเมือไว้ แล้วก็พ่อค้าก็มาดำเจ้านี่แหละ บ่มาหลายคือเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้ โอ้ย บ่เว้าแหละ ตื่นมาหนวกหู เขามาซื้อ มื้อนั้นอีตาบัด อีตาบัดนะ พ่อค้าตัวหนึ่งเพิ่นซื้อโล 50 บาดนี้มีผู้เว้า สติงเราเว้า เจ้านะ
ซื้อแพงโพด
บ่แม่น เว้าโตผู้ซื้อโล 40 นะ
เออ
เจ้าคือบ่ซื้อโล 50 คืออีตานั้น เพิ่นว่านะ
เออ
บาดนี้เราสิแม่นเขาเว้ากันติเนาะ
เออ
บาดนี้ลง 40 เบิด โอ้ย หมู่ฮ้ายเพิ่นอยู่หั่น เพิ่นอยากขายได้ซั่นเนาะ มารอรถ มารอรถผัด บ่แม่นอีตาโล 50
โอ้
เจ้าน่ะคือบ่ซื้อโล 50 คืออีตานั่น เลย
อยากได้เพิ่มอีก
เขาเลยไปเว้ากันสิแม่น 40 เบิดเดี๋ยวนี้ โอ้ย ติงเอ้ยว่ะ
แม่นเนาะ
มึงไปเว้าให้ไปจังเด้ ก็มึงก็บ่ปากเลย คันบ่แม่นตาบัดน่ะ มึงก็หิ้วคืนเมือแล้วไปลี้ซะก่อน ตาบัดมามึงจั่งเอาออกมา หมู่บอกเพิ่น
ฮะ ไฟแช็ก โอ้ อยู่กระเป๋าพี่
สวัสดีเป็นในนั้น อันลูกค้าก็ได้
อันลูกค้า
ก็ถ้าผู้เอาราคาดีผู้แล้วจั่งเอาออกมา
ขายหมูแล้วแม่
อันนี้ผัดอยากขายเพราะว่า
บ่ในกระเป๋า
เอาไป
โอ้ย สติงเลย
แกะรวดเดี๋ยวให้ถึงแล้วส่ง
โอ้ย สิเมือส่งเฮ็ดหยังเนาะ
เอ้า หัวหน้าเพิ่นอยู่นี่ บ่เป็นหยังเด้อ
บ่เป็นหัก ลางเทื่อแดดอ่อนเพิ่นจะเฮ็ดเวียกตัวเองอยู่ไป คำกะว่ามันเสียหลายอยู่บ่จังอยู่นะ อยู่ไปโลดเด้อ นำหนทางพุ้นน่ะ
เดี๋ยว นี่
หาม
เอามาให้อยู่สมุนนะ
หาม นำหมู่นี่กูตัดไว้ นำหมู่นี่
เออ เอาไว้ เออ
หาม
เออ ว่าอยู่
คำมันบ่พอนะ นำหมู่นี่ นำแคมทางหมู่นะ มันบ่พอของ
เออ เอาไว้ให้พวกมันเลยนะ
อยู่ในกระเป๋าเลยว่ะ
ช่องข้างหน้าเลยนะ
ของพ่อมึงผัดบ่มีบ่
โอ้ย เฮาซื้อแล้วกับหมอมื้อนี้นะ มันหักปะไว้อยู่เถียงยายพาผู้ตะเด็ดผู้ซื้อไว้เรียบร้อยนะ
นั่น จักหน่อยก็ลืมกระเป๋าเงินใหญ่แหละ
โอ้ย อันนี้ได้เงิน
เห็นบ่
เห็น
โอ้ย มันบ่ได้เอาเนาะ บ่ได้เอา เห็นมันแล้ว